สวัสดีครับอยู่กับผมหาญเกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ พามาชมหญ้าเนเปียร์นะครับ นี่ครับ การเลี้ยงวัวนะครับ การเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สำคัญนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ อาหารของเขานะครับ นี่ครับหญ้าเนเปียร์ครับ ไม่ใช่ต้นอ้อยนะครับ สูงมากเลยครับ ที่เขาไว้ให้ ต้นสูงขนาดนี้ก็คือเขาจะบด ให้วัวกินนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องบด เราก็เลือกลำต้นที่ไม่แก่จนเกินไปนะครับ วัวเขาจะได้กินได้ทั้งหมดครับ สวยมากครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นคอกวัวเก่านะครับ เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากมายครับเพราะมันมีปุ๋ยอยู่แล้วครับ แค่มีน้ำมาลดก็เพียงพอแล้วครับนี่สายยางครับ ลดน้ำครับ ถ้าเราเลี้ยงเยอะๆเราก็ต้อง มีพื้นที่ในการปลูกแบบแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะไปเดินตัดแต่หญ้าธรรมชาตินี่ก็ เหนื่อยครับ กว่าจะได้แต่ละคันรถ และก็หายากมากด้วยนะครับทุกวันหญ้า เพราะว่าการเลี้ยงวัวเลี้ยงกระบือทุกวันนี้เป็นที่นิยมครับ ราคาสูงครับทุกวันนี้ การปลูกการแพร่พันธุ์ก็จะง่ายๆนะครับ นี่ครับเลือกต้นพันธุ์ที่ ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปนะครับ ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ เสียบเอาตามพื้นดินนะครับ เกิดง่ายครับเนเปีย วิธีการตัดของเขาก็จะตัดเสมอพื้นดินเลยนะครับ เพื่อให้เขาแตกยอดออกมาจากพื้นดินครับ ถ้าเราตัดสูงเขาจะแตกตาตามข้างบนนะครับเขาจะงอกตามข้างบน ต้นพันธุ์ก็จะไม่แข็งแรง เหมือนที่งอกมาจาก ใต้พื้นดินนะครับ ดูการตัดตกแต่งของเขาครับ มองแทบไม่เห็นครับ นี่ครับงอกมาจากพื้นก็จะลักษณะแบบนี้นะครับ ต้นพันธุ์ก็จะสมบูรณ์ แข็งแรงนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ต้นพันธุ์หญ้าครับ มีเยอะแยะมากมายครับ สูงจริงครับเนี่ย สองสามเมตรนั่นแหละครับ นี่ก็จะเป็น ต้นที่แก่จนเกินไปนะครับ ตัดทิ้งครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มารับชมครับ สวัสดีครับ